สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจ DK อะไหล่แต่งนะครับ จะพามาชมนะครับ เป็นเฟืองบิดแคมนะครับสำหรับใส่กับ Honda Scoopy i Honda Zoomer X Honda Moove นะครับ Honda Spacy i นะครับ เป็นไอเทมที่ รอคอยมานานครับ กว่าจะมีทำมานะครับ วันนี้มีมาแล้วนะครับ หลังจากหลายคนเรียกร้องมากเลย ทางเราจัดการให้เรียบร้อยครับผม เป็นเฟืองบิดแคมนะครับ ตรงรุ่น สามารถใส่กับ แคมแต่ง ได้เลยนะครับ สำหรับ ท่านที่ ยังไม่มีความรู้เรื่องการบิดแคมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเบื้องต้นให้นะครับว่าเอาไปใช้งานยังไงนะครับ ในส่วนของเฟืองบิดแคมนะครับ มันขนาดเฟือง จะเท่ากับเดิมๆ standard นะครับ อันนี้คือเฟืองเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะ วางเทียบกันให้ดู เท่ากันเป๊ะนะครับ รูนะครับ ตรงกันนะครับ แล้วก็ mark นะครับ mark หลักอยู่ที่ตรงนี้นะครับ จะมีขีด บอกอยู่นะครับ สำหรับคนที่เอาไปใช้กับแคมแต่งนะครับ หรือใช้กับแคมเดิมนะครับ ก็คลายหกเหลี่ยม ตรงนี้นะครับ3ตัว ให้เราตั้ง mark ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยคลายหกเหลี่ยมนะครับ จากนั้นหมุน ตัวเฟืองนะครับ ขึ้นด้านบนหรือ ลงด้านล่างนะครับ ถ้าขึ้นด้านบนนะครับ หรือย้อนนะครับ ก็จะเป็นไฟแก่นะครับ จะได้เรื่องกำลังนะครับ หรือถ้าหมุนลงด้านล่าง ก็จะได้เรื่อง torque นะครับ ค่อยๆหมุนทีละขีดนะครับ ลองหมุนดูว่าเราชอบแบบไหนสไตล์ไหนนะครับ อันนี้เป็นวิธีทำง่ายๆนะครับ ที่เรายังไม่ต้องใช้จานวัดองศาของแคมนะครับ หลังจากหมุนเสร็จนะครับ เราก็ทำการล็อกหกเหลี่ยมทั้ง3ตัว จากนั้นให้ใช้มือนะครับ หมุน รอบจานไฟนะครับ ดู ว่ามันวาล์วมันชนมัน สะกิด ลูกหัวลูกสูบหรือเปล่านะครับ ระหว่างทำนะครับอย่าเพิ่งใส่หัวเทียนนะครับ จะทำให้การหมุนหมุนง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ให้ลองหมุนดูสัก 2-3 รอบนะครับ ถ้าไม่ชนไม่ สะกิดก็ค่อยใส่หัวเทียนแล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ จากนั้นลองขับดูครับว่าเราชอบหรือเปล่าสไตล์นี้ หรือเราอยากได้กำลังมากขึ้น หรืออยากได้ torque มากขึ้นนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ อย่าลืมขันย้ำให้ดีนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นเฟืองเดิมนะครับ เฟืองเดิม เฟืองบิดนะครับ ส่วนน็อตเบอร์8นะครับ น็อตเกลียวเล็กนะครับ ที่ใช้ทำการล็อกแคมนะครับ อาจจะใช้ความยาวเพิ่มขึ้นประมาณ 1-2 มิลนะครับ เพราะว่าตัวเฟืองเนี่ยมันจะหนากว่าเฟืองเดิมนะครับ เนี่ย อันนี้มันจะบางๆ ถูกต้องไหมครับ ส่วนเฟืองบิดเนี่ยมันจะมีเรื่องจานบิดเข้ามา เพราะงั้นความหนามันจะมากกว่าตัวเฟืองเดิมนะครับ อย่าลืมเรื่องจุดตรงนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube TikTok Facebook นะครับ หรือว่า Line นะครับ ตัวนี้เป็นชื่อเดียวกันทั้งหมดนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ